ถ้าหลายคนคิดว่า Marceline เป็นแค่แวมไพร์สาวเท่ๆ เล่นเบสเก่งๆ มีสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ว่าเธอคือหนึ่งในตัวละครที่เศร้าที่สุดของการ์ตูน Adventure Time เลยล่ะครับ Marceline อาบาเดีย หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ ราชินีแวมไพร์ เธอเป็นลูกครึ่งที่มีพ่อเป็นปีศาจดูดวิญญาณ นามว่าฮันสันอาบาเดีย ส่วนคุณแม่เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง Marceline เกิดและเติบโตในโลกที่พังทลายหลังสงครามเห็ด โลกที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง ความเงียบงันและความโดดเดี่ยว ในตอนที่ Marceline ยังเป็นเด็ก เธอเคยได้รับการดูแลจากชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไซมอนเพทิคอฟ ชายธรรมดาธรรมดาที่ค่อยๆสูญเสียตัวตนของตัวเองเพราะมงกุฎเวทมนต์ และชายคนนั้นต่อมาก็ได้กลายเป็นไอซ์คิงที่พวกเรารู้จักกันนั่นเองครับ แต่สิ่งที่น่าเจ็บปวดที่สุดเนี่ยไม่ใช่การที่ไซมอนกลายเป็นคนอื่นนะครับ แต่เป็นการที่ Marceline จำทุกอย่างเกี่ยวกับเขาได้ทั้งหมด ในขณะที่เขาลืมเรื่องของเธอไปจนหมดแล้ว ความสัมพันธ์นี้เองก็คือหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดของ Marceline Marceline เป็นแวมไพร์ก็จริง แต่เธอไม่ดูดเลือด เธอเลือกที่จะดูดสีแดงจากสิ่งของแทน เธอรักในเสียงดนตรี การเล่นเบส และการใช้เสียงเพลง เป็นที่ระบายความเจ็บปวดที่ไม่มีใครเคยมองเห็นเลย หลายเพลงของ Marceline ไม่ได้แต่งขึ้นมาเพื่อให้ใครฟัง แต่แต่งขึ้นมาเพื่อปลอบใจตัวเอง ส่วนความสัมพันธ์ของเธอกับเจ้าหญิงบับเบิลกัมนั้น จากศัตรูกลายเป็นเพื่อน และสุดท้ายก็ได้กลายเป็นคนรักกัน ถึงมันจะไม่ใช่ความรักที่หวานแหวว แต่เป็นความเข้าใจของคนสองคนที่ผ่านเรื่องราวหนักหนามาพอๆกัน และนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไม Marceline ถึงไม่ใช่แวมไพร์ธรรมดา แต่คือตัวละครที่แบกความทรงจำและความเจ็บปวดไว้มากที่สุดในการ์ตูน Adventure Time นั่นเองครับ